มะเร็งคือโรคซึ่งเกิดมีเซลล์ผิดปกติขึ้นในร่างกายและเซลล์เหล่านี้มีการเจริญเติบโตรวดเร็วเกินปกติร่างกายควบคุมไม่ได้เป็นสาเหตุให้เสียชีวิตในที่สุดโรคมะเร็งเป็นโรคอันตรายที่ก่อให้เกิดปัญหาแก่ว,วงการสาธารณสุขทั่วโลกสถิติทั่วโลกในอัตราการตายจากโรคมะเร็งสูงถึง8.2ล้านคนทั่วโลก ดีสี่ข้าวเริ่มมันมีปัญหาสุขภาพพอป่วยปับเนี่ยน้ำหนักมันลดสุดๆเลยครับที่เนี่ยก็าพาไปหาโรงพยาบาลสีริราชไปโรงพยาบาลรามาไปทุกโรงพยาบาลที่นี่ไปหมดไปเสร็จแล้วครับไปสวดมาเจอว่าเป็นโรคมะเร็งที่ร้ายสุดนะตัวพี่น้อง,องบอกว่าผมเป็นมะเร็งขั้นยัดสุดท้ายแล้วนะให้พี่พนอ้องมารับกลับบ้านแล้วกันแต่ถต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอยากกลับไหมอยากกลับและผมคิดด้วยนะกิคิดจะกล้าตัวตายด้วยนะ จะผูก่อตายนะเรายังคิดว่าเอ้ยเรายังมีลูกอยู่นะถ้าเราตายไปลูกจะอยู่กับใครคิดอย่างนั้นยังใส่ยังคิดอยู่แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนเพื่อนเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้ผมได้มอบอาหารเสริมเต็มทีทให้ผมไปทานจากน้ําหนักเรามันเหลืออยู่29กโลมันจะรอดเหรือแล้วที่บ้านเสียก็ทาเตรียมโรงยยร้อยแล้วก็คิดว่าไม่รอดตานแล้วก็ประมาณ15วันเนี่ยก็ดีขึ้น จากตัวเองตานข้าวไม่ได้เลยดีนี้ก็คือมันดีขึ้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 นมาเป็นเกือบปกติ9ปีแล้วที่ผมจากตัวที่เป็นมะเร็งปี449ตอนนี้ก็58ตามให้ชีวิตผมดีขึ้นแต่อาหารเสริมเนี่ยตามไม่ในครอบครัวผมด้วยนะครับในครอบครัวผมดีขึ้นทุกคนทุกวันนี้ก็ญาติพี่น้องผมไม่เป็นอะไรผมจะาอ่านป้องกันไว้ก่อนเพราะผมบอกว่าตรงนี้คือสิ่งมหาศาลครับ ถ้าไม่ลองจะไม่เชื่อครับเพราะเราใกล้ตายแล้วจึงรอดครับนะครับบอกเลยว่าแอปปี้เนี่ยมีความสุขและทุกวันนี้